สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับที่ บึงกาฬนะครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการ รำ บวงสรวงนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งจังหวัดบึงกาฬได้แต่งตั้งมา ครบรอบ 11 ปี ใน ปีนี้นะครับก็ปี 2565 นั่นเองนะครับ ซึ่งจังหวัดบึงกาฬนะครับได้สถาปนาจังหวัดบึงกาฬขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 นะครับ วันที่ 23 มีนาคม 2554 นะครับ ซึ่ง สถาปนาจังหวัดบึงกาฬนะครับขึ้นมานะครับ ก็เป็นจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทยนะครับ ครบรอบปีนี้นะครับ ก็ปีพ.ศ. 2565 นะครับ ครบรอบ 11 ปีพอดีนะครับ แล้วก็ภายในงานนะครับก็จะมีงานเฉลิมฉลองนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นงานสถาปนาของดีจังหวัดบึงกาฬนะครับ งานนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 จนถึงวันที่ 27 มีนาคมนะครับ 2565 นะครับ ภายในงานนะครับพบกับการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าทางการเกษตรและของดีจังหวัดบึงกาฬนะครับ พร้อมชมการแสดงจาก ศิลปินดังนะครับทุกวันนะครับ เช่นอาร์มชุติมานะครับ ลูกหลานชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ร่วมรำบวงสรวง ในพิธี บวงสรวงเจ้าแม่สองนางในปีนี้ด้วยนะครับ ก็วันที่ 23 นะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ เป็นพิธีรำบวงสรวงนะครับ ก็จะเป็น ตอนเย็นก็พบกับ พิธีเปิดนะครับ แล้วก็ ชม ศิลปินอาร์มชุติมานะครับ ส่วนวันที่ 24 นะครับ ก็จะเป็นศิลปิน The Skill Band นะครับ The Skill Band วันที่ 25 นะครับ พบกับการเดินแบบแฟชั่นโชว์นะครับ ก็ พบกับ พรเนยเมกีฬาพรนะครับ วันที่ 26 นะครับ ก็จะมี การประกวด นางสาวบึงกาฬนะครับ แล้วก็พบกับศิลปิน พลพลพล กองเสงนะครับ ในวันที่ 26 นะครับ วันที่ 27 นะครับ ก็จะมี ศิลปินนะครับ มาให้ท่านได้รับชมนะครับ ก็เป็นแอนอรดี บอยสิริชัยนะครับ แล้วก็รายการพิเศษนะครับ วันสุดท้ายก็จะเป็นการแสดงจากน้องๆ To be number one นะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ 23 ถึง 27 มีนาคมนี้นะครับ ณ ถนนข้าวเม่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ ภายในงานนะครับ ก็จะมีกิจกรรมปลดล็อกกัญชาด้วยนะครับ ซึ่งภายในกิจกรรมปลดล็อกกัญชานี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกท่านได้ รับชมรับฟังกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ เป็นการ แสดงนิทรรศการนะครับ กัญชานะครับทางการแพทย์นะครับปลดล็อกกัญชาเพื่อสร้างสุขภาพสร้างรายได้ให้กับ ชุมชนนะครับ แล้วก็ มันจะมี รับชมรับฟังนะครับ หัวข้อการเสวนากัญชากัญชงนะครับ จาก วิทยากรนะครับที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นบริการนะครับตรวจ รักษาฟรีนะครับที่คลินิกกัญชาทางการแพทย์นะครับ ภายในบูธกิจกรรมนะครับ ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เช่น ผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงนะครับ จากวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้ต่อยอด กับเวิร์กช็อป กัญชากัญชงฟรีทุกวันนะครับ ก็ในบูธนี้นะครับก็จะมีการจัด นิทรรศการจนถึงวันที่ 25 เท่านั้นเองครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในพิธีแล้วเรียบร้อยนะครับ โอกาสหน้าปีหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
อะไร คือจิตวิญญาณแห่ง GR ความเร้าใจ ที่ยากเกินต้านทาน Toyota CHR GR Sport. Race your irresistible ambition.